ตอนสอนแต่งหน้าในวันที่ขี้เกียจแต่งหน้าค่ะ
เออฮัลโหล ว่าไงมึง เฮ้ย กูขี้เกียจแต่งหน้าแต่งตัวไม่ไปอ่ะ อะไร ไปกันหมด แล้วทำไมมึงเพิ่งชวน อ่ะ อีบิวจะกลับแล้วด้วย อุ้ยมึงบ้านกูไม่ได้ใกล้เลย แล้วกูยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว กูนั่งอ่านหนังสือการ์ตูนเปื่อยอยู่เนี่ย เออ เออเคสิบห้านาทีเจอกัน แล้วทำไมเพิ่งมาชวนอ่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็ทาครีมที่ใช้เป็นประจำทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ ก็ถ้าขี้เกียจก็ทาแบบนุ่นก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้ Everlasting Forest ตัวนี้นะ เป็นกันแดดเนื้อมูสนะคะ เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวกบวกเลยนะ ก็จะช่วยป้องกันแสงแดดนะคะ นอกจากนั้นก็ยังปกปิดนะคะ ช่วยปกปิดรูขุมขนด้วยนะคะ ทำให้ผิวเนียนเรียบและแต่งหน้าติดง่ายขึ้นนะคะ ก็สามารถใช้แทนรองพื้นได้เลย เหมาะสำหรับวันที่เร่งรีบ หรือว่าเหมาะสำหรับทุกวันและวันที่ขี้เกียจเช่นวันนี้ค่ะ ใช้ติ้นของเมเซกิยอนนะคะ เบอร์ สามศูนย์สอง นะ แต้มทั่วแก้มทั้งสองข้างนะคะ เป็น สาม จุดแบบในคลิปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เกลี่ยให้เนียนเรียบ นะคะ ก็ให้มันสีเสมอกันนะ สีอาจจะเข้มไปหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ เพิ่มแป้งลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ แป้งนุ่นเลือกใช้ของ Maybelline Clear Smooth All in One นะคะ ก็ทาทั่วใบหน้าเลยนะ ค่อยๆ ป้ายลงไปนะคะ ก็ใช้วิธีกดนะคะ อย่าลูดนะ เพราะว่าถ้าลูดเนี่ยมันอาจจะเป็นขุยได้นะคะ หรือว่าผิวหน้าอาจจะเป็นคราบได้ค่ะ ก็ทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะ หน้าเราก็จะดูใสเหมือนแบบใสมาตั้งแต่เกิดอะค่ะ วิธีการเขียนคิ้วนะคะ นุ่นจะใช้ที่เขียนคิ้วของเมลินดานะ เขียนนะคะ ก็เริ่มจากฐานใต้คิ้วก่อน หลังจากนั้นก็ใช้ที่เขียนคิ้วระบายตามรูปทรงคิ้วทั่วคิ้วเลยค่ะ ก็ไม่ต้องเนียบมากก็ได้นะคะ แต่ว่าเน้นให้คิ้วไม่ไม่เบี้ยวก็พอนะคะ เท่ากันก็พอ แบบในคลิปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วตัวเดิมเลยนะ ไล่ไล่ดั้งนะคะ ก็จะไล่เป็นสระอาแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบเข้มก็ สองชั้นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ฟองน้ำเบลน แบบในคลิปเลยง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ไวมากๆจ้า ปัดคิ้วด้วย Heavy Rotation เบอร์ ศูนย์สาม วิธีการปัดคิ้วนะคะ ก็เวลาเรารีบๆเนี่ยก็ไม่มีเทคนิคมากมายนะ ก็ปัดตามเส้นขนคิ้วหรือว่าแนวขนคิ้วของเรานั่นแหละนะคะ ป้องกันการผิดพลาดนะ จะได้ไม่ยิ่งรีบยิ่งช้า ดัดขนตาเลยค่ะ
Anywhere. No, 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 no.
สำหรับขนตาที่นุ่นเลือกนะคะ ก็จะเป็นขนตาของ Nessie Choice by On Baby นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ Lash Lash นะ ที่นุ่นเลือกขนตาที่มันฟุ้งๆ งอนๆ แล้วก็หนาๆเนี่ย เพราะว่าการที่เราแต่งหน้าอ่อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงสีอายแชโดว์เนี่ย ขนตาที่พุ่งๆ ฟุ้งๆ วุ้งวิงวุ้งวิงเนี่ย ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยตาหวานขึ้นและดูหน้าตามีอะไรมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็ปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างตามปกติค่ะ
In my bed. Don't feel
ทาลิปติ้นของมิสเซกิยอนเบอร์ สามศูนย์สอง เหมือนเดิมนะ ทากึ่งกลางปากด้านในนะ แล้วใช้นิ้ว blend ออกมาด้านนอกเพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะ ไม่หวีผมหน่อยก็ออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะ ไม่มีใครรู้เลยว่าก่อนหน้านี้ขี้เกียจขนาดไหนนะจ๊ะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย